หนูไม่อยากหน้าเหมือนแม่ค่ะ มันไม่ใช่คำชมสำหรับหนูอะค่ะ สวัสดีค่ะ ออยนะคะ ทำงานที่ Seven Day Clinic ค่ะ ปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่ฝนนะคะ อายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ เป็นแม่ของน้องออยค่ะ
เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ มีแต่คนบอกว่าหนูหน้าเหมือนแม่ แต่ว่าหนูก็จะโดนล้อตลอดว่า ไม่สวย ทำให้หนูแบบ มองกระจกแล้วหนูรู้สึกไม่มั่นใจค่ะ
บ่อยมาก แรกๆก็ก็แบบทำไมอะหน้าฉันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ก็ได้ฟังบ่อยจนแบบว่า โอเค ได้ ไม่อยากเหมือนก็ได้ แต่ว่าหน้าเขาจะมีเสน่ห์กันคนละแบบอย่างเงี้ยค่ะ เอาตรงๆเลยนะ ตั้งแต่เขาเกิดคลอดมาเลยดีกว่า คือเขาทำตัวได้น่ารักมาตลอด คือให้ความภูมิใจให้ความเชิดหน้าชูตา คือทั้งบ้านด้วยไม่ใช่แค่แม่คนเดียว ยิ่งพ่อเขายิ่งแล้วเลย คนคนส่งอ่ะบางทีเขาหายเหนื่อยเลยนะ เออ เจอแต่แบบลูกดีขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้พูดได้ไหมถ้าพูดตามความจริงเลย มันเคยมีวันหนึ่งที่หนูวู่วามกับตัวเอง ไม่คิดเลยว่ากว่าพ่อกับแม่จะเลี้ยงมา มันเหนื่อยแค่ไหนทำให้พ่อกับแม่เสียใจมากที่สุด ขอโทษนะพ่อกับแม่
ขอบใจและดีใจที่ ทำให้พ่อกับแม่และพี่สาว ภูมิใจในตัวหนูมากๆเลย ดีใจจริงๆ แล้วก็ไม่ได้กดดันอะไร แต่ก็เฝ้ามองและเป็นเพื่อนด้วยกันเสมอ
ก็หนูลูกแม่ก็หนูก็จะหน้าเหมือนแม่เนาะ ถึงแม่หนูจะไม่สวยอะแต่แม่เนี่ยแหละที่เลี้ยงหนูมา แม่หนูสู้มาตลอด สู้เพื่อตัวหนูปกป้องหนู ไม่ว่าจะแบบหนูไปเจอเรื่องอะไรมาสำหรับแม่คือหนูดีที่สุดหนูถูกทุกทุกอย่าง <laughs>